ใน Facebook มันค่อนข้างโจ่งแจ้งอ่ะมันเห็นอ่ะ
เอ
เออมาสั่งกันหนึ่ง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 อย่างเงี้ยก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันน่าขายนะก็เลยไปทำบ้างเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ทำให้คือมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเวลามันบูมเนี่ยตัวจริงเท่านั้นอ่ะที่จะอยู่จะอยู่รอด
อๆๆแชร์กันไป ครับ
นะเพราะว่าสมมติเราใช้โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เป็นเครื่องมือเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรามีแฟนเพจเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย
ครับ
โพสต์ทีหนึ่งคนเห็นค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ว่า Google ไอ้ไม่ใช่ Facebook มีการปรับอัลกอริทึมไปเมื่อเมื่อไม่นานนี้นะครับ
ครับ
มันจะทำให้เขาเชื่อว่าคนหนึ่งอ่ะเอ่อเวลาจะดู message อะไรจะเห็นแค่ประมาณแค่สามร้อย message เท่านั้นแหละ
อ๋อดูไม่
นั้น
ดูไม่ไหว
ดูไม่ไหวหรอกอ่าเขาจะกรองอันที่มันไม่ค่อยมีผลต่อเราอะออกไปเยอะเลยมันทำให้เวลาโพสต์เข้าไปในพวกแฟนเพจปัจจุบันอ่ะยอดมองเห็นอ่ะจะตกลงมาเยอะ
อืม อ๋อ อาจจะเกี่ยวกับว่าคนหนึ่งไปกดไลก์มากขึ้นด้วยเปล่าครับ?
อืม ก็ไม่อัลกอริทึมเลยอัลกอริทึมเมื่อก่อนโพสต์ไปหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะประมาณเห็นได้ประมาณ
เออๆ
สิบเปอร์เซ็นต์
อา ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันอาจจะเหลือ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อา นั่นถือว่าเยอะแล้ว
<laughs> ใช่
แล้วเอ่อ
ใช่
แล้ว แล้ว แล้วถ้าเป็นอย่างงี้เนี่ยเราจะปรับตัวยังไงอะครับ ในฐานะที่เราจะเปิดแฟนเพจ สมมุติกลับบ้านเปิดแฟนเพจอยากขายของแล้ว ลอง AEC แล้วคนเห็นน้อยลงเลย เห็น เห็นเลยเนี่ย
คือก็ต้องใช้โฆษณาช่วยอ่า
คือเฟซบุ๊กบอกอยากได้ตังค์
ก็ Facebook เขาบอกว่าการปรับปรับอัลกอริทึมเนี่ยทำให้ user ได้เห็นข้อมูลจากเพื่อนที่เขาแคร์จริงๆอ่าก็ตอบค่อนข้างเป็นพระเอกนางเอกอ่ะคือตอบแบบค่อนข้างโอ้โหเพื่อให้โลกสวยงามอะไรเงี้ย
อ๋อคือคือ เออ ครับ
แต่ว่าไงก็ตามถ้าเราอยากให้คนเห็นมากขึ้นเราก็ต้องลงโฆษณาเพิ่มด้วย
เออ
อ่าซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งซึ่งถ้าเราลงเป็นนะครับโฆษณาในเอ่อ
ครับ
Facebook เนี่ยสามารถเจาะได้ค่อนข้าง
แม่นยำ
ละเอียดแม่นยำแล้วเจาะไปต่างประเทศได้
อา
อย่างทุกวันนี้ผมโฆษณาให้กับลูกค้าในพม่าเนี่ยก็โฆษณาผ่าน Facebook นะเออเพราะว่าคนพม่าเนี่ยก็ใช้
อ๋อ
Facebook ค่อนข้างเยอะ
ไม่ ไม่ใช่ AdWords เหรอครับ?
AdWords AdWords ยังไม่มี target เรื่องประเทศพม่า
อ๋อ
<laughs> เลยโปรโมทด้วย AdWords ยังไม่ได้
อ๋อ ยังได้สิงคโปร์ มาเลเซีย อย่างงี้ได้
ใช่แต่ว่ายกเว้นพม่า
อ๋อ อ๋อนี่ยกเว้นเลย
อ่า ใช่ไม่ไม่ใช่คือเขายังไม่ได้ใส่เข้าไปใน list นะครับแต่พม่าเนี่ย
ครับอาเข้าใจครับ
Facebook สามารถ target ได้เราก็เลย target คนที่พม่าได้ทุกวันนี้ลูกค้าที่ใช้เว็บในพม่าเนี่ยก็มาจาก Facebook นะ
เออแต่
งั้น AEC เนี่ยเราใช้
ภาษา
Facebook เป็นเครื่องมือได้ด้วย
ภาษาเป็นภาษา
ภาษาพม่าแต่ว่าพม่าภาษาอังกฤษค่อนข้างใช้ได้
โอ้ แล้วถ้าเรา
คนที่ทำธุรกิจค่อนข้างรู้เรื่องภาษาอังกฤษ
แล้วเรา เรา เราใช้ภาษาอังกฤษจะ จะได้ผลไหมครับ?
อ๋อต้องใช้ภาษาพม่า
อ๋อ ต้อง ต้อง โลคัลนิดหนึ่ง
คือคือคือถ้าเมื่อไหร่เราจะขายตลาดประเทศที่ AEC เนี่ยในเว็บเราอ่ะแม้จะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีข้อความบางอย่างแสดงให้เราเห็นมีภาษาท้องถิ่นให้เขาเห็นนะเหมือนคล้ายๆพอมาเจอเว็บนี้เรามีภาษามันคุ้นอ่ะเหมือนเราไปต่างประเทศแล้วก็ร้านค้ามีป้ายภาษาไทยสักป้ายหนึ่งอ่ะ
เออ ๆสบายใจ
โอ้ร้านนี้มันน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย เออ
แต่มันก็อาจจะมีปัญหาเวลาคือคือถ้าเกิดว่าธรรมดาเวลาเราโพสต์ภาษาพม่าเราคงใช้ Google Translate ได้ใช่ไหมฮะแต่เวลาถ้าเกิดเราคุยกันเนี่ยมันคงไม่รู้เรื่องนะฮะ
คือคืออย่างของผมเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะคนที่จะซื้อต้องเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้บังคับเลย
อ่า ก็เราไม่ได้บังคับหรอกมันจำเป็น
ไม่งั้นเราไม่ไหว
<laughs> เพราะทุกวัน
ครับ
อ๋อหมายถึงว่าในหน้าเว็บนะครับ
ใช่ใช่
อ่าแต่ว่าทีมงานเรามีคนพม่า
อ๋อมีคนพม่า support อยู่
ใช่คุยเป็นภาษาพม่าเลยครับนะ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆเนี่ยเอ่อเจ้าของกิจการที่ไม่มีลูกน้องนะฮะที่ไม่ได้มีลูกน้องทำคนเดียวทำกับภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทำธุรกิจเล็กๆเนี่ยจริงๆการเปิดตลาด AEC ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ถือว่าลำบากอยู่
ต้องเรื่องภาษาสำคัญนะผมว่าอาจจะสำคัญที่สุดเลยนะสำหรับการขายแบบ บี ทู ซี นะ
ครับ
เออเพราะว่าถ้าเราขายประเทศอย่างอินโดแล้วเราพูดภาษาเขาไม่ได้อะก็ไม่มีทางขายได้เออไม่มีทางเลยคือคนคุยกับเราร้อยคนอาจจะไม่ซื้อสักหนึ่งคนเลยอะเพราะว่าเขาคุยไม่รู้เรื่องแต่ว่าถ้าจะเองจริงๆก็ต้องสิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยได้
ภาษาอังกฤษนี่ไม่ จบเลย อืม อ่าเป็น base หลัก
สามประเทศเนี่ยภาษาอังกฤษได้
ครับ
ถ้าถ้าจะขายจริงแล้วเราก็ไม่สามารถมีทีมงานที่พูดภาษาท้องถิ่นเขมรเวียดนามได้อะก็ต้องมุ่งไปต่างประเทศเนี่ยมาเลเซียนี่ภาษาอังกฤษค่อนข้างครอบคลุมสิงคโปร์นี่แน่นอนเลยฟิลิปปินส์นี่ก็ก็ได้
แล้วพูดถึงว่าอันนี้ในเชิงของธุรกิจที่เป็นสินค้าแล้วถ้าเป็นงานบริการล่ะฮะเป็นงานบริการคิดว่าคิดว่าคิดว่าพอเปิด
ครับ ถ้า
AEC เนี่ยจะมีจะมีเอ่อคนจากประเทศอื่นเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยเยอะขึ้นไหมฮะพูดถึงว่าในแง่นี้ก่อนเพราะงานบริการมันต้องรับลูกค้า
คือ ผมก็คิดว่าตรงนั้นน่ะมีคนเหมือนกังวลกันค่อนข้างเยอะมันจะมีอาชีพอะไรที่สามารถมาได้
ครับ รถจะติดไหมจะมิจฉาชีพจะเยอะไหมอะไรเงี้ย
แต่แต่ผมผมคิดว่าในกลุ่มออนไลน์อ่ะเรามันโดนเรื่องนี้อยู่แล้วคือออนไลน์มันเปิดประเทศมาตั้งนานแล้วมันไม่ใช่มีแค่เอ
ครับอ่าอ่าใช่ใช่
ซี อ่ะ เพราะว่างานทางด้านออนไลน์เนี่ยมันทำที่ไหนก็ได้
ฮะ
อย่างวันก่อนเนี่ยผมไปเอ่อไปไปสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งอ่ะผมก็เห็นบริษัทแห่งหนึ่งนะก็มีทั้งชาวแบบยุโรปกับคนไทยอ่ะประมาณสักสองร้อยกว่าคนนะเล่นฟุตบอลกันจัดเป็นเหมือนงานบริษัทอ่ะผมก็แปลกใจมากบริษัทนี้พนักงานแต่ละคนก็ดูเป็นไทยมากเลยแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นสิบคนนะเป็นผมทองเป็นฝรั่งเลยไม่น่าจะเป็นโรงงานนะแต่ว่าคล้ายๆโรงงานมากเลยอะไรแต่ว่าดูแล้วไม่น่าโรงงานก็ไปเช็คดูบริษัทนี้ทำอะไรอ๋อบริษัทแม่จริงๆเนี่ยอยู่สวีเดน
อืม อ๋อครับ
เป็นบริษัทออกแบบพวกงานเขียนแบบทางด้านดิจิตอลอ่ะ
อ๋อ
เคยดูพวกคอนโดไหมครับที่เวลาเราเห็นภาพโฆษณาคอนโดเป็น สาม ดี อ่ะหมุน
อ่า
เปิดมาเป็นห้องเป็นภาพจำลองอะไรเงี้ยเออในยุโรปเนี่ยค่าแรงจ้างคนทำตรงเนี้ยแพงมาก
ครับ
อ่าบริษัทนี้ก็คือเจ้าของเป็นชาวสวีเดนก็ตั้งอยู่ในยุโรปเลยใหญ่มากเป็น global company นะครับแล้วก็มาเปิดบริษัทที่เมืองไทยอยู่แถวอโศก
โอ้โห ที่
คนไทยที่เก่ง Photoshop เก่งโปรแกรม สาม ดีอยู่นี่เป็นร้อยคนอ่ะ
เออ production house ที่นี่
ใช่ ทุกวันนี้ถ้าใครจะรับคนเป็น Photoshop ทำกราฟิกเก่งๆอ่ะหายาก เพราะว่าบริษัทแบบนี้มีเยอะนะครับที่มาลงทุนในเมืองไทย
เอาจริงๆเออครับ
มาจากต่างประเทศไม่ใช่แค่ AEC นะจากยุโรปจากอเมริกามาตั้งปุ๊บแล้วก็ recruit คนไทยที่มีฝีมือทางด้านการใช้พวกเนี้ยเรื่องออกแบบเรื่อง Photoshop ทำกราฟิกเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่ภูเก็ตผมคิดว่ามีคนไทยเป็นพันๆคนเลยนะที่ทำงานบริษัทเนี้ยอยู่เมืองไทย
โอ้นี่เป็นนี่เป็นเหตุผลว่า
นะฮะ นี่คือแรงงาน
ทำไมแรงงาน
ฝีมือเราเนี่ยจะหาไม่ได้
แรงไทยไทยไม่เคยมีปัญหาเรื่องแรงงานเลย
ใช่
ไม่เคยมีปัญหาคนตกงานเลย
อืม
มีแต่มีแต่ปัญหาว่าคนไม่อยากทำงาน
ใช่แต่ว่าถ้าเราเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี แล้วเราต้องจ้างหาคนที่เก่งทางด้านเนี้ยก็เราจะหายากเราจะหายากเพราะว่า
เหนื่อยหน่อย อ่าแต่ถ้าเปิดประเทศแล้วมีหมายถึงว่า
โปรแกรมเมอร์ก็เหมือนกันโปรแกรมเมอร์
เปิด AEC แล้วผมเคยได้ยินว่าอย่างคนฟิลิปปินส์เองสมัยก่อนผมก็มีนะฮะ
ครับ
ผมเออเวลาจะส่งออกสินค้าไปต่างประเทศเนี่ยด้วยความที่บางครั้งเราก็ไม่มีเวลาเรา outsource คนไทยก็อย่างที่คุณทรงยศบอก
ครับ
หายากเหลือเกินเราก็ outsource คนฟิลิปปินส์ซะเลย
ครับ
ขยันมากทำงานดีมากแล้วก็แล้วก็ก็ co งานกันง่ายฮะถ้าเปิด AEC แล้วคิดว่าจะง่ายขึ้นไหมฮะอาจจะมีคนฟิลิปปินส์ที่รายได้แบบอาจจะสู้บ้านเราไม่ได้เข้ามาทำงานที่บ้านเราเป็นโปรแกรมมงโปรแกรมเมอร์ดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ ก็ถ้าไปดูอาชีพที่ก็เปิดอ่ะคือจะมีอาชีพบางอาชีพวิศวกรหรือว่าหมออะไรเงี้ยคือคล้ายๆมันยังมีเรื่องลายเส้นกันอยู่พอสมควรผมคิดว่ายัง้ยังไม่ถึงขนาดว่า
ครับ โอ ยังไม่แย่งกัน
โอ้จะมาแย่งกันขนาดนั้น
โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้น
อ่าแต่ว่า ใช่ใช่แต่ว่าอาชีพประเภทที่สามารถทำงานกันคนละสถานที่ได้อะ
อ๋อยังไงครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยน่ากลัวอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกเนี่ยเอ่อบริษัทเอ่อในสิงคโปร์ซึ่งเขามีเงินค่อนข้างจะหนาหน่อยอ่ะมาอาจจะเปิดออฟฟิศในเมืองไทยนะครับแล้วก็ขายลูกค้าไปต่างประเทศอ่าคนไทยก็โปรแกรมเมอร์ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ทำงานอย่างเงี้ย
โอ
อ่าอย่างเงี้ยคือโปรแกรมเมอร์นี่คือทำอยู่เมืองไทยแต่ว่าจริงๆลูกค้าของบริษัทนั้นอยู่ต่างประเทศ
้
ซึ่งปรากฏการณ์เนี้ยมีมีอยู่ในมีมานานละก่อน
แล้ว
AEC ละแต่พนักงานผมคนหนึงก็ไปทำบริษัทที่เป็นเอ่อ Booking อ่ะอ่าต่างประเทศใหญ่แห่งหนึ่งอะ
อ่าครับ booking dot com
ซึ่งทำอยู่ที่พัทยา
โอ้ครับ
ก็มีโปรแกรมเมอร์ไทยเต็มเลยนะฮะแต่ว่าลูกค้าที่ของบริษัทเนี้ยจริงๆมาจากทั่วโลก
โอ
เหมือนเอาซอร์อ่ะอ่าเหมือนเหมือนเหมือนบริษัทอย่างอีเกียเข้าไปหาซัพพลายเออร์ในต่างประเทศอ่ะ
้ ค่าแรงไทยถูกกว่า ครับครับ
คล้ายๆอย่างนั้นเลย มันจะมันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างเงี้ยซึ่งการทำงานบนอินเทอร์เน็ตมันมันสามารถทำที่ไหนก็ได้
ฮะ
ครับ
ว่าง่ายๆก็คือหลักๆคือยังไงก็ต้องปรับตัว
ต้องปรับตัวใช่ใช่
แต่ว่าแสดงว่าเทรนด์ในเทรนด์ในอนาคตเนี่ยเออนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องทรัพยากรว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีทรัพยากรที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะถ้าเกิดเราเป็นภาคการเกษตรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราธรรมดาโดยปกติผลิตอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกเอ่ออาจจะเป็นผลมงผลไม้นะฮะธรรมดาขายผลไม้ขายของที่ยังไม่ได้แปรรูปอะนะฮะ
ครับ
พวกนี้คุณคุณทรงยศว่าจะยังมีโอกาสมากขึ้นหรือว่าจะยังไงหรือเปล่าฮะ
จริงๆ
น้ำตาลผลไม้
ผมว่าตัวสินค้าเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้ชะตา <laughs> ความประสบความสำเร็จของธุรกิจนะฮะคือถ้าสินค้า
อืม
เด่นมากอ่ะการตลาดไม่เก่งยังขายได้เลย
อืมครับ
อ่าคล้ายๆตัวสินค้าจะเป็นตัวสำคัญอ่ะแต่ถ้าสินค้าไม่ค่อยเด่นอ่าต้องเก่งนะด้านการตลาด
ครับ
คือต้องลงโฆษณาถูกกลุ่มเป้าหมายใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าถึงจะธุรกิจอยู่ได้แต่ถ้าสินค้าเจ๋งนะอย่างเช่นเราประดิษฐ์งานอะไรสักอย่างหนึ่งทางด้าน
อ่า
handmade ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกผลิตได้เราขึ้นเว็บไปเว็บเราเป็นภาษาไทยธรรมดายังขายได้เลย
อืม
เออเพราะว่าคนเข้าต่างประเทศ search ผ่าน Google Image Search เจอภาพสินค้าเราอ่ะคลิกเข้ามาเว็บเราอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะเขายังไปแปลจนมาซื้อได้เลย
อยากได้มาก
ใช่ก็ตัวสินค้าถ้ามันเจ๋งจริงๆนะโอเคความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งละ
อ่าเอาเป็นว่า
แต่ถ้าสินค้าไม่ค่อยเด่นเนี่ยก็ต้องเก่งเรื่องการตลาดต้องรู้เรื่องการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายผ่านเครื่องมือออนไลน์อย่างที่สอนตั้งแต่ตอนเช้าต้องเก่งเรื่องนั้นมากๆ
ครับ ครับ แสดงว่าเรื่องสินค้าเนี่ยเราเราไม่พูดกันเพราะว่าเป็นเรื่องของเอ่อผู้ประกอบการทุกคนนะฮะต้องไปเตรียมนะฮะไปเตรียมสินค้าเราให้มันโดดเด่นแล้วก็อาจจะมี
อ่า
story ที่เป็นของตัวเองนะฮะแต่ในเชิงของการตลาดเองเนี่ยเอ่อคุณทรงยศคิดว่าการตลาดออนไลน์ที่จะมีประสิทธิภาพในอนาคตนะฮะในในปัจจุบันแล้วก็อนาคตเนี่ยที่คิดว่าฝากผีฝากไข้ได้แล้วก็น่าจะเป็นตัวชูโรงเลยเนี่ยในอนาคตนี้น่าจะเป็นตัวไหนฮะ
ก็ต้องถือว่าปีที่แล้วปลายปีจนถึงปีนี้ครับคนที่ทำการตลาดออนไลน์มาทั้งหมดเนี่ยถือว่าต้องปรับตัวขนาดใหญ่เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดของของโลกทางด้านออนไลน์ก็คือว่าผู้บริโภคตอนนี้หันไปใช้โทรศัพท์มือถือเข้าอินเทอร์เน็ตกันมาก
ฮะ โอ้
คือในหลายประเทศเนี่ยคน
โอ้
search หาข้อมูลสินค้าผ่านมือถือมากกว่า search ผ่านโน้ตบุ๊กผ่านเดสก์ท็อปแล้วหลายบริษัทในต่างประเทศคือเปลี่ยน vision ของบริษัทเลยเขาจะเป็น mobile company <laughs> พูดง่ายๆทำผลิตภัณฑ์ทุกอย่างมาเพื่อให้คนดูได้บนมือถือเป็นหลัก
ซื้อทางนี้เลย
อ่าใช่งั้นคนที่ทำเว็บเดิมอ่ะเมื่อก่อนเคยคิดว่าลูกค้าในอุดมคติเวลาจะซื้อของก็คือเปิดอยู่ที่โต๊ะนั่งเข้าอินเทอร์เน็ตต่อโมเด็มหรือว่า เอ ดี เอส แอล อะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันไม่เป็นกันละลูกค้าจะมีสมาร์ทโฟนอยู่อันนึงหรือแท็บเล็ตอันนึงเดินทางไปไหนระหว่างนอนตะแคงอาจจะเข้าเว็บเรา search หาอะไรเจออาจจะซื้ออยู่บนรถไฟฟ้าหรือว่าก่อนเข้าดูหนังอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาดูทีวีก็ไม่ได้ดูอย่างเดียวเล่นมือถือไปด้วย
อ่าอ่าครับ
search หาชื่อดาราดูภาพประกอบเจอโฆษณาเออสินค้านี้น่าสนใจอาจจะสั่งซื้อได้นะครับฟังเพลงไปเพลงนี้ชอบเออผมเนี่ยโดนประจำเลยผมใช้ iTunes อย่างเงี้ยเพลงนี้ชอบมากเลยปุ๊บซื้อจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอ
ผ่านมือถือนี่จะบ่อยดังนั้นไอตัวพฤติกรรมผู้บริโภคที่มาใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่แบบมาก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 ที่ที่ที่ต้องดอกจันไว้เลยว่าอย่างยกตัวอย่างอย่าง
้
YouTube อย่างเงี้ยฮะ YouTube เมื่อก่อนโตมาจากเป็นเว็บที่เราเข้าดูผ่านคอมพิวเตอร์จำได้ไหมปัจจุบันเนี่ยคนเข้า YouTube ผ่านมือถือนะครับสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
โอ้
สิ้นปีนี้ YouTube จะเป็นบริษัท mobile อะคือเป็น เขาจะออกแบบหน้าเว็บทุกอย่างอ่ะเขาจะเน้นคนที่บนมือถือก่อนคนที่เป็นโน้ตบุ๊กละเพราะว่าคนบนมือถือมันเยอะกว่า อ่าและหลายๆเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเขาก็ต้องงั้นการทำเว็บปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องนึกถึงอะลูกค้าที่ผ่านมามือบนมือถือนะ
โอ้ ครับแสดงว่าถ้าถ้าจะให้สรุปอีกทีก็คือว่าณปัจจุบันก็อาจจะต้องทำเว็บที่ออกแบบสำหรับหน้ามือถือโดยเฉพาะด้วยนะฮะ
อืม ใช่
ซึ่งซึ่งจริงๆก็ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าก็ควรทำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าโอเคเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเว็บเราเหมาะสำหรับทางมือถือละการตลาดที่คิดว่าน่าจะน่าจะมาแน่ๆเลยเนี่ยหรือว่ายังอยู่ต่อเนี่ย AdWords Facebook หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ๆมาอีกฮะ
มันมันจะเป็นเทคโนโลยีโฆษณาแบบเขาเรียกว่า retargeting อะครับคือการโฆษณาแบบรายบุคคลติดตามแบบรายบุคคลนะครับเคยไม่ไม่แน่ใจตอนเช้ามีพูดเรื่องนี้ไปไหมครับ
อ่าไม่ได้พูด retargeting
ก็คือใครเคยแบบเวลาจะซื้อของอะไรเข้าไปเว็บอย่าง Agoda พอออกจากเว็บไปเข้าไป Facebook โฆษณารีสอร์ทที่เราเพิ่งดูไปตามเรามาเคยเห็นไหมครับเคยเจอแบบนี้ไหมหรือเพิ่งไปดูนาฬิการุ่นนี้เมื่อเช้าเองแต่ยังไม่ได้ซื้อนะออกจากเว็บไปพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งไปเข้าเว็บไทยรัฐเดลินิวส์เห็นรองเท้าคู่ที่ดูเมื่อวานตามเรามาในเว็บอื่นเคยคล้ายๆแบบนี้ครับตอนนี้มันจะมีเทคโนโลยีโฆษณาแบบเขาเรียก retargeting อะฮะเขาจะจับสัญญาณว่าเราสนใจสินค้าอะไรจากการที่เราไปดูผ่านหน้าเว็บกำลัง add ลง shopping cart เขาจะรู้แล้วเราสนใจจะซื้อนะเสร็จแล้วเขาจะเหมือนกับคล้ายๆเหมือนฝังเรดาร์ติดตามตัวเราอะแต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นระบบคุกกี้ในมือถือในเว็บพอเขาจำเราได้ว่าเราสนใจสินค้าตัวนี้เวลาเราเข้า
ครับ
Facebook เนี่ยไอ้โฆษณาด้านขวามันจะเป็นสินค้าที่เราเพิ่งดูไปเมื่อช่วงวันก่อนแล้วมันจะตามเราไปอาจจะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยนะครับถ้าใครอยากทดลองเจอปรากฏการณ์นี้ลองไป search จะไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวภูเก็ตหรือเที่ยวไหนก็ตามลองเข้าไปเว็บไซต์ที่อยู่ใน Google อะครับแป๊บเดียวเราจะถูกตามแล้วอ่าแล้วถ้าเราใช้เทคนิคแบบนี้กับสินค้าเราอ่ะมันจะช่วยเพิ่มยอดขายได้
ครับ คือลูกค้าอาจจะไม่ได้ซื้อ
อ่า
อาจจะไม่ตัดสินใจซื้อจากการเข้าหน้าเว็บครั้งแรกนะฮะแต่ว่าการยิงแบรนด์ซ้ำๆเข้าไปหลายๆครั้งเนี่ย
ใช่
พอถึงจุดๆหนึ่งที่เขาสนใจขึ้นมาเนี่ย เขาก็อาจจะหวนกลับมาซื้อ ในทางเดียวกันเขาอาจจะแนะนำเพื่อนมาซื้อด้วยนะฮะ ในในอนาคตอะนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าลูกค้าเขาซื้อไปหรือยัง พอซื้อไปแล้วเราก็ไม่ได้ไปลบไปลบแบนเนอร์เขานะฮะ มันก็ยังคงตามต่อไปอีกนะฮะ ซึ่งซึ่งลักษณะ target อย่างนี้เนี่ยจะอยู่ในบริการของ Google AdWords
ก็อยู่ทั้ง AdWords อยู่ทั้ง Facebook ครับ
อ่าอยู่ใน Google AdWords
อ่า ในหลายๆแพลตฟอร์มตอนนี้จะมีแบบเหมือนกับพวก ad platform จากต่างประเทศหลายๆบริษัทกำลังเข้ามาในเมืองไทยด้วยเทคโนโลยีแบบนี้
รู้สึก ของ Facebook จะเป็นเอ่อ
ครับ ใช่ Facebook Remarketing
เอ่อชื่อนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ คือเมื่อก่อน Facebook ไม่มีเทคโนโลยีนี้เองอะมีบริษัท partner ชื่อ AdRoll ทำมาแต่ปัจจุบัน
อ่าใช่ AdRoll
Facebook มีฟังก์ชันนี้แหละ
อ๋อมีฟังก์ชันนี้แล้วอ๋อ
ใช่มีฟังก์ชันนี้แล้ว
เพราะก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ AdRoll ไปนะฮะ
อ่า
ก็คือเข้าเว็บปุ๊บยังไม่ตัดสินใจซื้อก็จะไปขึ้นข้างๆของ Facebook แทนนะฮะ
ใช่สมมุติเราลง ad ใน Facebook เนี่ยเราก็เอาสคริปต์อันนึงไปติดตั้งที่หน้าเว็บไซต์เรา หน้าเว็บเราจะมีสินค้ากี่รูปแบบก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
เสร็จเราก็ตั้งว่าสมมติใครที่ดูนาฬิกายี่ห้อนี้นะ ให้เราสร้าง ad ตัวหนึ่งตามคนที่ดูไปตลอดเลย
ครับ
ตลอดเดือนหนึ่งต่างเนี้ยนะครับ ใครดูไป สิบห้า วันเราไม่ซื้อสักทีนะทำ banner ใหม่เป็นแบบโปรโมชั่นลดพิเศษอย่างเงี้ย
อ่า
ช่วยจูงใจให้ขายได้อย่างเงี้ยมันทำได้เลยอย่างเงี้ยครับ
โฆษณาพวกนี้เนี่ยโดยปกติที่คุณทรงยศได้พูดมาเนี่ยผมเสริมนิดนึงก็จะจะไปขึ้นในส่วนของเว็บพันธมิตรกับ Google นะฮะซึ่งซึ่งเว็บพวกเว็บพันธมิตรเนี่ยสังเกตง่ายๆที่ขอบขวาบนจะมีตัว i นะฮะมีตัว i อ่าถ้าขอบขวาบนมีตัว i หมายถึงว่าตรงที่จะลงโฆษณานะฮะจะมีตัว i เล็กๆอยู่ขวาบนถ้ามีตรงนั้นเนี่ยก็คือนั่นคือพันธมิตรของ Google ซึ่งก็คือเกือบทุกเว็บเนี่ยนะฮะเกือบทุกเว็บเพราะว่าส่วนมากแล้วเว็บพวกนี้เนี่ยเขาเปิดเว็บมาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มีรายได้ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะแบ่งค่ารายได้กับกับทาง Google นะนะฮะให้ Google หาโฆษณาให้ซึ่ง Google เนี่ยจะหาโฆษณามาจากคนที่ลงโฆษณาก็คือพวกเรานั่นแหละนะฮะที่เราลงโฆษณามาเขาก็จะเอาไปขึ้นนะฮะเอาไปขึ้นอย่างอย่างของที่คุณทรงยศอธิบายเนี่ย remarketing เนี่ยมันจะไม่เสียเงินถ้าไม่มีการคลิกแต่ถ้าเกิดมีการคลิกเมื่อไหร่ก็จะเสียเงินซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็น win-win นะฮะซึ่งถือว่าเป็น win-win ว่าง่ายๆก็คือเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยจะมีเข้ามาให้ชาว ecommerce เนี่ยได้ทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่าง YouTube เองก็ก็เปิด ad แล้วนะฮะเดือนนี้จัดงานฉลองใหญ่เลยนะฮะเพิ่งเปิด
ใช่ครับใช่
ad หมายความว่าเดี๋ยวนี้เข้า YouTube เนี่ยสมมติกดเข้าดู เอ็ม วี อะไรก็ตามก็จะมีโฆษณานะฮะ
ใช่
โฆษณาขึ้นเลยนะฮะต้องรอประมาณสัก หกเจ็ด วิถึงจะสามารถ skip ad ได้นะฮะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งผมก็ไปคุยกับทาง Production House มาว่าว่าแล้วก็ไปคุยกับทางเอเจนซี่มาปรากฏ feedback ดีมากเลยครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนลง
feedback ดีมาก อ่าไม่ค่อยมันถูก
ถูกใช่แล้วก็มันมันคล้ายๆกับว่ามันเล่าเรื่องราวได้ค่อนข้างได้มากครับเพราะมันเป็นวิดีโอเป็น spot นะ
ครับครับ เราเราทำเองไม่ได้นะไอตัววิดีโอตัวนี้ฮะ
เอ่อ คือหลักการของ Face ไอของ YouTube นะครับก็คือว่าโฆษณาเราคือถ้าเกิดว่าเอ่อคนดูไปแล้วเนี่ย skip ก่อน สิบห้า วินาทีเราไม่ต้อง
ไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์
ถูกมาก
ใช่
เดือนหนึ่งเฉลี่ยเสียไม่ไม่รู้
แต่แต่ว่า
ไม่กี่ตังค์เองมั้งเนี่ย
ถ้าคน skip บ่อยๆอ่ะคนไม่ชอบโฆษณาเราอ่ะ
impression จะไม่ค่อยขึ้น
ราคาเราจะแพง
ราคาเราจะแพงโอ
ใช่มันจะมีตัวคุมคุณภาพอยู่
้ แหม YouTube ไม่ยอมเสียดายไม่ยอมเสียโอกาสเลยนะ
ใช่ดังนั้นการทำโฆษณาใน YouTube เนี่ยไอ้ format การโฆษณาแบบนี้เรียกว่า True View อะครับ To View คือดูเป็น spot โฆษณาเหมือนเราดูในทีวีเลยประมาณสิบห้าวินาทีสามสิบวินาทีเนี่ยคือเราต้องทำวิดีโอแบบเนี้ยที่เป็น
ฮะ
spot ตรงเนี้ยบน YouTube เนี่ยให้ดูแล้วน่าติดตามตั้งแต่ห้าวินาทีแรกเลยอะ
ยากนะฮะ
เออใช่ก็ต้องคิดกันให้ดี
อย่างบางเจ้าก็ทำได้ดี
อย่างเช่น เปิดตัวมาอาจจะต้องมีนางแบบสวยเลยตั้งแต่แรกก็อาจจะดูจนจบอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ประเภทแบบค่อยๆตัวหนังสือค่อยๆวิ่งมาห้าวินาทีตึ๊ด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 อย่างเงี้ยเรียบร้อย
ไม่ทันแล้ว อ่าไม่ทันแล้ว
skip แน่นอน
คือตัวอักษรกว่าจะมาห้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่า
skip เลย
ใช่ใช่
นะฮะ ซึ่งซึ่งเรื่องพวกนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ที่เราต้องใช้คำว่าต้องตามให้ทันแต่แล้วก็ได้ยินว่าในสมัยใหม่เนี่ยก็นอกจาก Google AdWords แล้วก็ยังมีเอเจนซี่เจ้าอื่นๆที่จะจับ match ให้นะฮะ
ครับ
ที่จะจับ match ให้หมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่ของ Google AdWords อย่างเดียวแต่ก็แต่ก็เออผมผมจำชื่อไม่ได้เป็นเป็นอะไรบ้างนะฮะ
ครับ จริงๆก็มีมาจากญี่ปุ่นนะฮะมีจากญี่ปุ่นคือเทคโนโลยีคือเขาคนคนที่เข้าเนี่ยเขาพยายามจะรู้จักตัวตนนะฮะมีเป็นโปรไฟล์เสร็จแล้วสมมุติว่าเอ่อเรามีรายชื่ออะครับของลูกค้าเราหรือว่ามีฐานข้อมูลว่าคนที่ใช้สินค้าเราเป็นแบบไหนเนี่ยเราสามารถบอกระบบโฆษณาแบบนี้ว่าช่วยไปหาคนที่มีความคล้ายลูกค้าเราอะมาอีกเยอะๆได้ไหม
อ่า ครับ ครับ โอ
อ่าอ้ย่างใน Facebook อย่างเงี้ยทำได้เขาเรียก
เออ
look alike look alike คือสมมุติว่าในแฟนเพจของบริษัทเราอ่ะมีคนอยู่หมื่นคนเป็นสมาชิก
อ่า ครับ
เราอยากจะโฆษณาสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยเราบอก Facebook ว่าช่วยไปยิงโฆษณาไปยังคนที่มีพฤติกรรมคล้ายๆลูกค้าที่เป็นแฟนปัจจุบันเรา Facebook ก็จะไปหาทั่วอินเทอร์เน็ตเลยนะว่าใครนะที่ชอบสไตล์เดียวกันกับลูกค้าเรา
ครับ
เขาจะเห็นโฆษณานั้นนะอ่าพวก ad
อ๋อ Look alike
platform พวกนี้เขาจะมีเทคโนโลยีตัวนี้
ครับ โหน่าสนใจ
อ่า Google ก็มีครับ Google ก็มีคือ Google ถ้าเรามีฐานอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถหาการลงโฆษณาแบบนี้มางั้นเทคโนโลยีการโฆษณาถือว่า
พัฒนาไปเรื่อย
ตอนนี้เป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เราเพิ่มยอดขายได้แล้วสามารถที่จะขยายไปยังประเทศอื่นเนี่ยเพราะว่ามันระบุกลุ่มเป้าหมายได้ค่อนข้างแม่นนะครับ
ๆนะ เอ่อพูดถึงขยายไปประเทศอื่นจริงๆตัว Social Network แบบอย่าง Facebook หรือ Twitter ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
จริงๆที่ต่างประเทศเองก็ก็มีหลายตัวที่โด่งดังนะฮะไม่ว่าจะเป็น Pinterest
ครับ
Tumblr
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างอ่าอาจจะเป็นเป็นของที่เราไม่เคยใช้เลยอย่างอย่าง LinkedIn
ครับครับ
นะฮะ พวกนี้ก็ถือว่าโด่งดังอยู่
ครับ
Google Plus อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เอ่อพวกนี้เราต้องมองไหมฮะ
ก็จริงๆคือพอผ่านช่วงเวลาหนึ่งอ่ะมันจะตลาดเมืองไทยมันจะกรองออกไปนะครับเพราะว่าอย่าง Twitter เองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราก็กำลังมองว่ามันคือเหมือนกับคู่แข่ง Facebook อ่ะ
อ่ามาแรง ครับครับ
นะครับพอถึงจุดหนึ่งอ่ะคนไทยก็อาจจะไม่ค่อยถนัดอ่ะ
อ่า
อ่าก็ก็จะกรองไปเฉพาะคนที่เล่นเน็ตเยอะๆอะแล้วก็พวกสื่อมวลชนอ่ะใช้ Twitter
แต่อย่าง Google Plus นี่
พวกเซเลบ
Google Plus นี่เงียบเงียบพอสมควร
Google Plus นี่ก็เป็นแบบเว็บแบบ
แป๊กพอสมควรนะฮะ
Facebook อะครับ ซึ่ง Google เองก็ค่อนข้างผลักดันมาก
อ่า
ตอนนี้ในเมืองไทย Google Plus ก็ออกโปรแกรมตัวใหม่ก็เรียกว่า Google Plus Business นะครับ
โอ้
ซึ่งจริงๆเผอิญที่
Google Plus Business
ReadyPlanet เราเป็น partner รายแรกในโครงการนี้ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราอยากให้คน
ครับ
search เจอร้านเราธุรกิจของเราบนแผนที่ของ Google เนี่ยเราต้องไปปักหมุดถ้าใครยังเคยจำได้ใช่ไหมครับ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เคยไหมครับ search ร้านอาหารแล้วก็มันจะมีแผนที่โชว์ให้เราอย่างเงี้ยไอ้ตรงนั้นน่ะเมื่อก่อนเราปักในบริการของ
ต้องปักหมุด
Google ตัวหนึ่งชื่อว่า Google Places นะครับ
ครับ
ต่อไปเนี่ย Google เขาจะอัปเกรดตัวเนี้ยให้ไปอยู่บนแพลตฟอร์ม Google Plus Business แล้ว
โอ
อ่างั้นคนที่เคย้ปักหมุดอยู่เดิมเราต้องการแก้ไขอะไรก็แล้วก็แล้วแต่เราต้อง verify หมุดใหม่
โอ้ต้องไปจ่ายตังค์
เอ่อไม่ต้องจ่ายตังค์
อ๋อได้ยินว่าเป็น
ถ้าเราทำเองเป็นนะครับ
Plus Business
ทำได้เองเลยแต่ว่าถ้าทำไม่เป็นโอเคที่มีทีมงานรับทำซึ่งก็ไม่ได้แพงอะไร จุดประโยชน์ของการที่เรามีหมุดอยู่บนแผนที่คืออะไรเพราะว่าจากข้อมูลของทาง Google บอกว่าทุกๆครั้งที่มีคน search นะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคำที่ search เนี่ยเป็นการค้นหาสินค้าและบริการที่เป็นลักษณะบริการท้องถิ่น
อ๋อมีหน้าร้าน
คำ search อย่างเช่นร้านอาหาร
ครับ
สปานวดแผนไทยอะไรพวกนี้เวลา search แล้วต้องการให้เห็นว่าฉันจะไปใช้บริการโรงแรมแบบนี้
อ๋อ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดังนั้นถ้าเรามีคน search keyword กลุ่มนี้แทนที่เราจะโชว์เว็บไซต์ตรงๆนะ
เพราะ
Google บอกโชว์เป็นแผนที่ดีกว่า
อื
เพราะว่า
ม
เขา search ทางมือถือตรงเนี้ยสมมติผมจะหาร้านอาหารตรงเนี้ยผมเปิด Google ขึ้นมานะครับ
ครับ
Google จะ detect ตำแหน่งผมว่าผมอยู่แถวนนทบุรี ถ้าผมเข้า Google แล้วผม search คำว่าร้านอาหารมันจะแสดงแผนที่ร้านอาหารรอบๆบริเวณนี้เลยครับ แต่ถ้าผมไป search keyword เดียวกันแถวบ้านผมนะแถวมีนบุรีนะ
ครับ
มันก็แสดงร้านอาหารรอบๆมีนบุรีเหมือนกัน อ่างั้นธุรกิจใครที่มันมีลักษณะมีที่ตั้งแบบเนี้ย
อ๋อ
ก็แนะนำให้ไปปักอย่างเงี้ย
ครับจะได้เปรียบ
ก็จะมีผลใช่ใช่ ครับ
โอ้ครับ
ก็ตัวนี้เป็นการความคืบหน้าของ Google Plus นะฮะ ซึ่งซึ่งเขาพยายามจะหาเครื่องมือมาเพื่อเหมือนกับ drive traffic อ่ะคือผลักจำนวนผู้ชมให้ให้เจอกับธุรกิจ
ครับ
ครับ
ใน จากที่ทราบมาเนี่ยในประเทศอเมริกาเองทุกวันนี้เนี่ย Google ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกไปแล้วจากราคาหุ้นที่ขึ้นมามูลค่าของ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
บริษัทที่ขึ้นมานะฮะแต่ในขณะเดียวกันตัวของเว็บอย่างเว็บเอ่อเว็บเก่าๆอย่าง Yahoo ก็ได้ ซี อี โอ คนใหม่ซึ่งได้มานานแล้วนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็เก่งมากๆเลยคราวนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะมันจะพอมีเว็บไหนหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ที่ที่คุณทรงยศดูแล้ว แม่น่าจะเข้ามาในเมืองไทยในเร็วๆนี้มาสู้กับ Google หรือมาสู้กับ Facebook ได้ไหมฮะจากจากที่มองมองจากที่จะไม่ถ้าไม่ใช่ของสองค่ายเนี่ยฮะ
จริงๆตอนนี้ถ้าถือว่าถ้าไม่ใช่มาจากค่ายตะวันตกนะฮะถ้าเป็น service ที่แรงที่สุดก็ต้องบอกว่าเป็น ไลน์ นะ อ่า
อ๋อ
ใช่มีไลน์
อ๋อต้องมาคุยไลน์
เท่านั้นแหละ
Marketing กันอีก
มี ไลน์เท่านั้นแหละที่จะต่อกรกับ
เออ
Facebook ได้
โอ้
ในเวลานี้นะ
แล้วแล้วแล้วเมืองนอกก็ก็ไม่ใช่เลยนะฮะอย่างเมืองจีนก็ไม่ใช่ไลน์นะ
เมืองนอกก็ไม่ค่อยใช้ไลน์ ใช่ ไลน์ก็จะอยู่ในไทยใน
เมืองจีนก็เป็น WhatsApp หรือเปล่าฮะ
ญี่ปุ่นเงี้ย
อ่าเท่านั้นเอง
ใช่แต่ว่าจริงๆ ไลน์ เนี่ยบริษัทแม่เนี่ยชื่อบริษัท Naver เนี่ย
ครับ
ก็ต้องถือว่ามีตระกูลนะครับ คือในเกาหลีเนี่ย
อ๋อครับ
Google ไม่ใช่เป็นที่หนึ่งนะ เว็บที่ถือเป็น search เป็น portal ที่นิยมมากที่สุดโดยคนเกาหลีชื่อ Naver
อาครับ
นะ Naver ก็คือเหมือน Google ของเกาหลีอะครับ
อาครับ
และ Naver นี่ก็มีบริษัทลูกอยู่ที่ญี่ปุ่น บริษัทลูกเองอ่ะโปรแกรมเมอร์เขาคงคิดพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งก็สร้างเป็นไลน์ขึ้นมา
อา ดังเลย
ไลน์มันก็เลยมาจากเหมือนมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่จริงๆบริษัทแม่อยู่ที่เกาหลีนะครับ
แต่ก็มีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่ทำ LINE Marketing ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ไลน์นี่ก็สามารถขายแบบเหมือน
คือ
Facebook ได้ด้วย
อาก็คือมีไทม์ไลน์ของตัวเอง
อ่า ใช่ใช่
นะฮะ LINE LINE เองเขาสังเกตดีๆก็ช่องสุดท้ายจะเป็นไทม์ไลน์เนาะแล้วก็ก็เอ่ออย่างอย่างแฟนผมนะฮะคือแต่ก่อนผมก็ก็ผมก็งงว่าวันๆจะใช้มือถืออะไรกันนานมากมายนะฮะหลังๆผมก็เลยมาสัมภาษณ์เอ๊ะเธอเธอธรรมดาเธอใช้มือถือเธอใช้อะไรบ้างใช่ไหมมาปั๊บเปิด Facebook ก่อนเช็ค Facebook เสร็จปุ๊บเช็คอีเมลเช็คอีเมลเสร็จปั๊บเช็ค ไลน์ ผมก็ถามเออเช็ค ไลน์ ทำไมเช็คนานจังก็ลูกทำไมเพื่อนเพื่อนถามเยอะเหรอเพื่อนทักเยอะเหรอลูกค้าทักเยอะเหรอก็ไม่เยอะหรอกพอเช็คไลน์เสร็จแล้วต้องเช็คไทม์ไลน์ของ ไลน์ด้วย
ใช่
แล้วก็ต้องเช็ค Facebook เอ่อ ไลน์กรุ๊ปของ ไลน์ด้วยหมายความว่าตัว ไลน์ จะมีไทม์ไลน์ใช่ไหมแล้วตัว ไลน์ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเอาลูกค้าถ้าเกิดเป็นคนที่ขายเสื้อผ้านะฮะหรือว่าขายพวกอะไรก็ตามที่จะมีสินค้าอัปเดตตลอดเวลาเออเขาทำการตลาดยังไงรู้ไหมฮะเขาบอกว่าเฮ้ยเพื่อนๆไม่ต้องตาม Facebook ฉันหรอกมันลำบากคือมันไม่ขึ้นไงฮะมันลำบากเอางี้ดีกว่า
อืม
add เข้าไลน์กรุ๊ปเลยกรุ๊ปละร้อยคนนะฮะก็ตั้งกรุ๊ปเลยกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C กรุ๊ป D add เข้ามา add เข้ามา add เข้ามาเสื้อผ้าใหม่ออกปุ๊บยิงเข้ากรุ๊ปอย่างเดียวยิงตั้งแต่เข้ากรุ๊ป A ถึงกรุ๊ป Z เลยฮะปั๊บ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 ยอดวิ่งกระจุยเลยฮะวันๆไม่ต้องทำมาหากิน add หาคน add เข้าไลน์อย่างเดียวหาคน add เข้าไลน์อย่างเดียวนี้เขาเรียก ไลน์ Marketing โอ้ไปผมไปประเทศญี่ปุ่นมา
อือฮึ
พยายามจะหาความรู้แต่จริงๆก็ไม่มีประโยชน์นะฮะเพราะเข้าอ่านหนังสือแล้วอ่านไม่ออกก็ยังอ่านไม่ออกอยู่ดีแต่หนังสือ
ครับ <laughs>
ไลน์ Marketing เขาเยอะมากๆเยอะแบบมหัศจรรย์เลยฮะคือถ้าอ่านออกนี่โหได้เปรียบมากเลยเพราะเขามีกลยุทธ์
ใช่ใช่
ไลน์ Marketing เกือบทุกรูปแบบนะฮะแล้วเมืองไทยนี่ก็ก็แปลกมากทุกมุมที่จะเป็นมุมหลืบมุมอับแค่ไหนมีลูกค้าอยู่หมดเลยเหมือนเล่น Facebook อยู่ดีๆเนี่ยอยู่ดีๆอยากขายของเนี่ยไปขายของใน Facebook กลุ่มก็ได้
ใช่
นะฮะจะเป็นกลุ่มของคนที่มาอยู่ใน Facebook ก็ก็ยังงงว่ารวมตัวกันเพื่อซื้อของ
อืม
จริงๆน่าจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อขายของนะตอนแรกผมคิดว่าก็แค่คนขายมารวมกันไม่น่าสร้างยอดได้ใช่ไหมฮะเข้าใจผิดคนซื้อเยอะมากๆเยอะมากๆซึ่งซึ่งก็ใช้คำว่าต้องต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยเพราะว่าลูกเล่นทางการตลาดณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่มีเหมือนสมัยก่อนที่แบบเออเป็นเว็บประกาศอย่างพันทิปมาร์เก็ตโพสต์ลงไปแล้วก็ขายแล้วก็จบแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีช่องทางอื่นเยอะแยะแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่ที่อยากให้คุณทรงยศแชร์ก็คือคุณทรงยศก็เป็นนักเขียนบล็อก
ครับครับ
ใช่ไหมฮะเขียนบล็อกออกซิเจน
ก็ ผมเขียนเป็นประจำครับ
จริงๆจริงๆจริงๆผมตามแกหมดเลยนะเนี่ย
เป็นประจำทุกปีนะครับ
ผมต้องได้ discount นะเนี่ยผมผมตามแกหมดเลยนะเนี่ยว่าว่าคุณทรงยศไปไหนออกงานอะไรแกอาจจะจำไม่ได้แต่ผมจำแกได้นะคือแกไปพูดที่นี่มาผมก็จำได้
เอาละ
ไปพูดที่นี่มาก็จำได้นะฮะอันอันนี้คือคือพอดีดูพอดีเห็นปุ๊บก็ก็เริ่มอ่านจากบล็อกของคุณทรงยศนี่แหละฮะ
ครับ
ช่วยอธิบายนิดนึงฮะคือการเป็นนักเขียนนี่มันมันมันช่วยเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไงฮะหมายถึงการเขียนบล็อกในแบบเหมือนเหมือนเป็นเป็นไดอารี่ส่วนตัวแต่จับไปอยู่ในออนไลน์เนี่ย
อืม
มันมันมันจากประสบการณ์ตรงอันนี้คือประสบการณ์ของแบบของแบบอ่าเราเป็นคนธรรมดาคนนึงอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
เขียนแล้วมันมันมันเปลี่ยนได้ไหมมันทำให้แบบว่าผลิตภัณฑ์ของเรามัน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 ดีขึ้นไหมขายง่ายขึ้นไหมหรือว่าคนรู้จักเรามากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ก็ต้องถือว่าเขียนดีกว่าไม่เขียนในเชิงธุรกิจนะครับในเชิงอะไรก็ตามอ่ะการผลิตคอนเทนต์ออกมาที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ